แต่ว่าสิ่งที่คนไทยเป็นห่วงคือดร.พราหมณ์คือกัมพูชามันโกหกเก่งฮะมันโกหกเก่งตั้งแต่ตัวฮุนเซนตัวโฆษกรัฐบาลมาลีตัวโซเชียลมีเดียมันคือมันโกหกเก่งมันสมแล้วที่มันเป็นประเทศ call center คือมันโกหกตอแหลสร้างเรื่อง คือแบบมึงสุดยอดอะเรื่องอย่างเงี้ยมึงสุดยอดมาก
เราก็
คือทั่วโลกเขาตามทันเหรอฮะ เขาอยู่ไกลบางประเทศก็อยู่ไกลอะฮะ
เจอตอนนี้นี่ก็กัมพูชาก็กระอักเลือดเพราะว่าโกหกมากไปก็กลายเป็นกระอักเลือดเหมือนกันนะครับเจอไทยใช้แผนหนามยอกกับหนามบ่ง เห็นไหมครับตอนนี้ก็กระหึ่มทั้งโซเชียลไทยนะพี่นุทราบไหมครับว่าหลวงตาสุดเนี่ยนะครับ เป็นพระที่มาบวชที่สุรินทร์แต่ว่าออกโซเชียลมีเดียบอกให้ทหารกัมพูชามาฆ่าพี่น้องคนสุรินทร์
เออใช่ใช่ค่ะถึง
นะครับ แล้วแกก็เข้าไปในกัมพูชาครับ ถึงขั้นที่ว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยมากราบเลยนะครับ เป็นพระไทยนะยังไงครับสุดท้ายก็โซเชียลก็เปิดเผยตัวแล้วว่าหลวงตาสุดเนี่ยเป็นทหารไทยยศนายพลปลอมตัวเข้าไปเพื่อชี้เป้าให้ F-16 บอมทิ้งได้เห็นไหมครับตอนนี้คนกัมพูชาผวาหมดเลยเอาพากันกราบที่แท้มันเป็น spy ไทยเห็นไหมครับแล้วก็มีไอ้เจ้าบอยในนั่นน่ะอินฟลูเอนเซอร์ที่ชอบด่ากับไทยผลสุดท้ายไอ้นี่ก็เป็นทหารไทยอีกครับ พี่นุครับ ตอนนี้เนี่ยข้างในกัมพูชาน่ะแต่งเรื่อง fake news หลอกคนนั้นคนนี้เอาไปมาปรากฏว่าข้างในตัวเองก็ถูกหลอกเหมือนกัน มันปลุกปั่นไปหมดเราไม่รู้หรอกนะว่าใครหลอกใครกัมพูชาใครหลอกไหมหลวงตาสุดหายไปไหนเห็นไหมครับก็กลายเป็นว่ากัมพูชาข้างในน่ะเกิดสภาพที่ไว้ใจใครไม่ได้เกิดความหวาดระแวงกันไปหลวงตาสุดไม่รู้แกจะหนีไปอยู่ตรงไหนกัมพูชาตามล่าไอ้บอยนี่ไม่รู้มันจะอยู่ไหนจะเป็นจะตายยังไงก็เอาตัวรอดนะน้องนะเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแหละฝ่ายไทยก็ร้ายเหมือนกันก็ fake news ใส่ให้มันกลายเป็นสายลับไทยกลายเป็นคนกัมพูชาตามล่ามาแล้ว <laughs> ใช้เป็นปั่นป่วนข้างในกัมพูชาไปใหญ่
เดี๋ยวก่อนนะ
ตอนนี้
เรื่องหลวงตาสุดเนี่ยพี่เห็นแวบๆพี่คิดว่ามันเป็น fake news ตกลงมันคือเรื่องจริงเหรอมันเป็น spy ของทหารเข้าไปจริงๆเหรอ
สามก๊กเขาเรียกว่ากลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนพี่นุ <laughs> เราก็ไม่รู้ครับมันไม่มียืนยันว่าเป็นจริงไหมหรือไม่จริงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ แต่ถ้ามันจริงเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเรื่องที่ตำรวจคนหนึ่งที่ปลอมเข้าไป10กว่าปีที่เข้าไปที่วัดแห่งหนึ่งแล้วก็เข้าไปเป็นเหมือนกับมัคทายกวัดหรือ
ใช่ครับก็เราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงพี่นุครับแต่ตอนนี้เนี่ย หลวงตาสุดเนี่ยจากเดิมที่เป็นขวัญและกำลังใจทหารกัมพูชาเนี่ยมีพระหลวงตาสุดนะครับไปสู้รบเนี่ยทุกคนมีกำลังใจกัมพูชากล้าหาญขึ้นมาใหม่ก็มีหลวงตาสุดตอนนี้กัมพูชาก็ไม่รู้จะพึ่งพาใครครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยกราบไหว้ดันเป็นสายลับของสยามยังไงล่ะไอ้บอยคนหนุ่มรุ่นใหม่กลายเป็น spy ของสยามก็ไปอีกโอ้โห ก็ไม่รู้จะยังไงนะศูนย์รวมจิตใจมันถูกพังทลายไปแล้วพี่นุจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้แต่ศูนย์รวมจิตใจมันสลายไปต่อหน้าเลย ไอ้หากูสากราบไหว้ดันกลายเป็นสายลับเวรกรรม
มีเรื่องหนึ่ง ดร.พราหมณ์อยากให้ดร.พราหมณ์ขยายหน่อยคือเรื่องจำนวนทหารที่เสียชีวิตของกัมพูชาเนี่ย คือเหมือนทางกัมพูชาเนี่ยเขาปกปิดมาเลยตามหาญาติเยอะก็ตามหาไม่เจอศพไม่เจอยังไงเนี่ยเรื่องนี้ มันคือยังไงฮะ
ก็มันก็คงจะเป็นจิตวิทยาเนาะพี่หนุ่มเนาะ มันเป็นจิตวิทยาเพราะว่า คือถ้าสูญเสียเยอะมันก็เสียกำลังใจคนอื่นๆก็ไม่มีใครอยากไปนะครับ พวกเพื่อนที่เป็นทหารเขาพูดกันมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า พอคุณภูมิธรรมตกลงว่าประกาศแถลงข่าวออกมาว่า6 ทุ่มคืนนี้ จะต้อง หยุดยิงนะ ปรากฏว่าข่าวก็หลุดออกมาว่ากองทัพไทยนะส่งรบพิเศษไปนะครับทหารเบเล่แดงจากลพบุรีไป รอ31ในพวกนี้เนี่ย มันโด่งดังมันกิตติภูมิเขาเก่งนะหน่วยนี้นะครับเพราะว่าผบ.ทบ.คนท่านปัจจุบันนี่ก็เป็นผู้บัญชาการที่นี่เก่าผบ.หน่วยนี้เก่าก็คือท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ แถบนี้เขารู้ดีครับท่านสุรยุทธ์เนี่ยไปปราบกะเหรี่ยงยึดโรงพยาบาลราชบุรี จำได้ไหม หน่วยนี้ไปที่ไรเนี่ยเกลี้ยงนะครับมาตอนไหนไม่รู้แต่ตอนกลับออกไปก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่นั่นน่ะกระจุย
จำได้
นะครับพอทหารกัมพูชาทราบว่าหน่วยนี้ไปที่ปราสาทตาควายนะพี่นุ ทหารกัมพูชาเขาหนีนะพี่นุ คือทหารรบพิเศษพวกนี้เนี่ย ถ้าแค่ปล่อยตัวต่อตัวสู้กับคนธรรมดานะทหารทั่วไปนะขณะที่ฝึกมาเนี่ยกว่าจะทำให้ทหารรบพิเศษพวกนี้หยุดได้นะ ทหารธรรมดาน่าจะตายไปอย่างน้อยขั้นต่ำเนี่ย7 คนนะพี่นุทีนี้มันไปแบบครบเครื่องอาวุธพร้อมมี F16 คอยช่วยพวกทหารกัมพูชาน่ะหนีไปเลยเห็นไหมเขาไม่กล้าสู้ครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมที่ปราสาทตาควายน่ะต้องใช้
อืม
BHL BHQ นี่ก็คือ
อืม
Elite Force ของกัมพูชานะเพราะว่าทหารทั่วไปมันไม่ใครกล้าสู้แล้วครับพอรู้ว่าหน่วยนี้มาทหารกัมพูชาหนีเลย นะครับต้องเอารบพิเศษด้วยกันเท่านั้นถึงเอาอยู่ครับ ปล่อยทหารธรรมดาทั่วไปเนี่ยเอามันละลายทิ้งเลยแหละครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขนาดนั้นเนี่ย ทหารกัมพูชาก็ยังเจอ F16 บอมเข้าไปหายไปขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงบอกไม่ได้ว่าสูญเสียไปเท่าไหร่ แต่ข่าวที่มันออกมาเห็นไหมล่ะ หนึ่งก็คือขณะนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนคนกัมพูชาเนี่ยเห็นเขารายงานบอกว่าเท่าที่ปรากฏออกมาเนี่ยมัน 4-5 พันครอบครัวแล้วนะ 4-5 พันครอบครัวแล้วนะที่พากันไปเรียกร้องตามหาน่ะว่าสงครามมันสงบแล้วนะพ่อหายไปไหนลูกชายอยู่ไหนพี่ชายไปไหนทำไมไม่กลับมาสามีอยู่ไหน มันไปรบยังไงทำไมไม่กลับมามันแอบมีเมียน้อยอยู่แถวนั้นหรือไงทำไมไม่กลับ หรือว่ายังไงหรือไปเฝ้ารากมะม่วงเห็นไหมครับพี่นุเขาเรียกร้องมามันกระแสมันหึ่มหึ่มขึ้นมาล่าสุด
อืม
ข้างในกัมพูชาก็เริ่มออกมาเรียกร้องแล้วเห็นไหมครับมันน่าอนาจใจนะทหารไทยนี่เสียชีวิตไปได้รับการดูแลได้รับการเยียวยาองค์กรการกุศลต่างๆนานามามอบเงินมอบอะไรครอบครัวอบอุ่นเห็นไหมครับที่อุบลเนี่ย คุณภรรยาที่เป็นคุณพยาบาลที่ภรรยาของทหารที่เสียชีวิตนะ ถือรูปเดินไป มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่มีอดีตผู้ว่านายตำรวจตั้งแถวทำความเคารพโอ้โหมันเป็นภาพที่แบบ มันแบบเป็นความโศกเศร้าที่ยิ่งใหญ่งดงามนะพี่นุเห็นไหมครับทหารไทยมันตายแล้วมัน โอ้โหเก้าชั้นยศ ได้ทั้งอะไรต่างๆนานาแต่ว่ากัมพูชาน่ะต่อให้ตายเป็นไงครับจ่าสมครกได้กาแฟ1แพ็คเงิน80 บาทพี่นุนั่นไงครับราคาของชีวิตทหารกัมพูชาน่ะ
อืม
มันจะไม่ให้คนข้างหลังเขาบ้าขึ้นมาได้ยังไง ลูกชายเขาพ่อเขาผัวเขาต่างๆนานาตายไปตอนนี้มันปั่นป่วนวุ่นวายเขามาตามน่ะเห็นไหม ฮุนเซนก็ทำอะไรไม่ได้มันก็กระแสหึมหึมหึมขึ้นไป นี่ก็เป็นหลักฐานได้ว่าน่าจะเสียหายกันเยอะ ที่บอกว่า5-6 พันมันก็เป็นไปได้นะ ข้อต่อมาน่ะตามพื้นที่ชายแดนน่ะมีคนเขาบอกว่าจริงๆครับพี่นุครับตามป่าต่างๆที่เขตปะทะน่ะ มันมีแต่อีแร้งมีแต่อีกาบินมาเต็มท้องฟ้าแล้วกลิ่นมันหึงไปหมดนะพี่นุ เห็นไหมครับ
อืมอืม
นี่ก็แสดงว่าเสียหายแล้วก็แสดงว่าตายกันเยอะปัญหาก็คือจะให้ไทยไปเก็บให้หรือไงมันไม่ใช่ธุระของเราเลยไปเก็บยังไงทหารไทยข้อต่อไปก็คือพวกกัมพูชาก็เข้ามาฝังกับระเบิดไว้มั่วอีก เห็นไหมครับตัวเองจะเข้ามาเก็บศพก็เข้ามาไม่ได้เพราะว่ากลัวไปเหยียบของตัวเองอีกแหละเห็นไหมกลายเป็นสิ่งที่อนาถอเนจอนาถใจ มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยเพื่อสนอง แค่ ผู้ชายเห็นแก่ตัวแก่ๆ3 คน ที่ประเทศไทยที่กัมพูชาที่มาเลเซียรวมหัวกันเนี่ยทำให้เกิดความวุ่นวายเสียหายขนาดนี้แต่แก่3 คนนี้ทำให้เกิดปัญหาอยู่ในนี้มันไม่ควรมีใครเสียชีวิตเสียอะไรวุ่นวายแบบนี้เลยพี่นุ
อืม พี่ดูข่าวแล้วก็รู้สึกอะฮะว่าสงสารคนกัมพูชาฮะคือคนกัมพูชาเนี่ยโดนฮุนเซนหลอกอะฮะ ไม่ต่างจากคนเสื้อแดงโดนทักษิณหลอกเลยอะ มันคือเหมือนกันเลยอะฮะคือโดนหลอกอะโดนหลอกให้เชื่อใจแล้วสุดท้ายตัวเองก็ เสียชีวิตเหมือนเสื้อแดงที่โดนหลอกไปสู้เมื่อปี53สุดท้ายก็เสียชีวิตไป โดยผลประโยชน์ของทักษิณล้วนๆ ทหารกัมพูชาก็ตายไปเพราะผลประโยชน์ของ
ใช่ครับ
ฮุนเซนล้วนๆ อยากให้ดรพามบอกกับคนอีสานหน่อยสิฮะว่าถ้าเขามองกัมพูชาเนี่ยให้เขามองตัวเองด้วยนะคะว่าเขาไม่ต่างอะไรจากคนกัมพูชาเลยที่เชื่อฮุนเซนนะคะ
ครับ ก็ขอเว้ากับพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับ ว่า สถานการณ์ไทยกับกัมพูชาเนี่ยข้อแรกเฮาสบายใจได้ ประเทศไทยเราผ่านวิกฤตแล้วล่ะ กัมพูชาก็จะมาแหยมเราก็ได้เรียนรู้แล้วล่ะ ว่าทหารไทยเนี่ยมันร้ายจริง ทหารไทยนี่ถูกบั่นทอนถูกเหยียดหยามถูกหาทางทำลายที่ผ่านมาน่ะซุ่มนักการเมืองนั่นแหละหาทางทำลายแต่ทหาร หาว่าเขาเจ้าเป็นเผด็จการหาว่าเขาเจ้าปฏิวัติต่างๆนานา ซึ่งกะคันซุ่มทางการเมืองมันบ่พากันโกงเนี่ยมันทหารมันก็บ่มีผู้ใดหาเหตุผลมาปฏิวัติได้ดอกนะอันนี้เขาก็ต้องเข้าใจ แต่ว่าทหารไทยเขาก็บ่ได้ย่อท้อดอก ถืกด่าถืกข่มเหงเหยียดหยามเท่าใดเขาก็ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ฝึกฝนมาอย่างดี ตอนนี้ก็ได้พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วล่ะว่าลูกหลานอีสานเฮาทั้งนั้นแหละที่เสียชีวิตไปก็ได้นะครับทหารไทยเนี่ยมั่นใจได้เลยเก่งอีหลี ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีที่สุดว่าเถาะ นะครับแต่ว่าพอทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาฮอดตอนนี้พี่น้องก็เห็นแล้วครับทหารไทยก็ เสียชีวิตไปกันหลายคือกันประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนแต่ที่น่าสงสารก็นั่นก็คือพี่น้องทางฝั่งกัมพูชา เพราะว่าจังไดเขาก็เป็นคนคือเฮานี่แหละ ทหารของเขาเจ้าประชาชนของเขาก็เป็นคนคือเฮา จริงๆแล้วเนี่ยมันบ่ควรมีผู้ใดบาดเจ็บล้มตายหรอกครับพี่น้องครับ เรื่องนี้เนี่ยมันบ่ได้มีหยังเลยพี่น้องคนอีสานครับเรื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยพวกเราคนไทยไม่เคยทะเลาะอะไรกับคนกัมพูชาทหารกัมพูชาก็ไม่มีคนไหนจงเกลียดจงชังทะเลาะอะไรกับทหารไทย คนไทยประชาชนทั่วไปทหารคนไหนเขาไม่ได้ทะเลาะกันปัญหาตอนนี้พี่น้องครับมันมีผู้เฒ่า3คน พ่อใหญ่ฮุนเซน อันนี้ก็ผีบ้าอยู่กัมพูชาก็หาล้างสมองขี่ตัวประชาชนเจ้าของ ย้อนเห็นงานย้อนเฮ็ดงานอีหยังก็บ่มีผลงาน พากันย่านสอบตกก็เลยมาปั่นล้างสมองให้คลั่งรักชาติขึ้นมา ในขณะที่ฝั่งไทย กับพ่อใหญ่ทักษิณที่เฮาฮักหลายนี่แหละอันนี้ก็ต้องเว้าความจริงเพราะว่าพ่อเราลงจากชั้น14ลงมาเราก็ประกาศขึ้นมาเลยว่าเราสิเอาบ่อน้ำมันกอกูดไปแบ่งกันกับเซียวเรา เราสิเอาไปแบ่งกัน เท่านั้นพี่น้องครับ ความเสียหายพยาอันตรายความระยำตำบอลทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับสองประเทศนี้มีเริ่มต้นที่วันนั้นวันที่ท่านทักษิณไปพูดที่ตึกเนชั่นบอกว่าจะต้องแบ่งกันด้วย MOU 44 นี่คือจุดกำเนิดของความชิบหายทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยและมีคนตายเป็นพันเป็นหมื่นของกัมพูชา นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลเลย เขามาทะเลาะกันย้อนผ้ากันอยากได้บ่อน้ำมันของเฮาซึ่งเฮาบ่มีไผยอมได้ประเทศไทยก็บ่ยอมจนเดี๋ยวนี้ก็พอบ่ได้ดังใจก็กลายเป็นหาเรื่องก่อสงครามขึ้นมา แล้วก็ ทหารไทยก็สู้ไปอย่างเต็มที่ พอเฮาสิชนะแล้ว เฮาสิได้ดินแดนเฮาคืนก็ปรากฏว่าท่านอันวาอิบราฮิมนายกของมาเลเซียนี่ก็ได้ก็เป็นเซี่ยวกันสามท่านนี่เขาเป็นเซี่ยวกันครับ เห็นไหมล่ะอันวาอิบราฮิมก็ไปเรียกร้องเอาอเมริกาเอาอะไรต่างๆนานามาบังคับให้ทหารไทยหยุด เห็นไหมล่ะ ทหารไทยน่ะเหลืออีกนิดเดียวเขาสิยึดปราสาทตาควายได้เขาต้องการใช้เวลาเพิ่มอีกมือเดียว24ชั่วโมงเท่านั้นเห็นไหมล่ะก็พากันเข้าไปแทรกแซงเอาอำนาจอเมริกามาบังคับ ให้เขาหยุด ผลสุดท้ายทหารไทยเขาก็ได้เจ็บใจได้แต่เจ็บใจนะครับเหลือแค่ขั้นสุดท้ายปราสาทเดียวปราสาทเขาก็ได้แล้วล่ะแต่ว่ามันเหลือเนิ่น350พี่น้องครับ กับว่าเป็นหยังจังไดมันก็เป็นของเขาพื้นที่ของเขา11จุดเราได้คืนมาหมดแผนที่ของประเทศไทย ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยไม่มีสักตารางนิ้วที่ใครเอาของเราไปได้อีกแล้วทหารไทยได้เฮ็ดหมดแล้ว แต่ว่าเฮาก็อย่าวางใจ เพราะว่า สมัยหน้า คุณทักษิณเรามาหาเสียงต่อไปนาอุ้งอิงเนี่ยถือตัดสิทธิ์ไปสมัยนาเราก็จะเอาลูกชายรูปรอเรามาหาเสียง นะถ้าคนอีสานเขายังบ่พากันตื่นยังบ่พากันคิดอีหยังขึ้นมากพากันกายพรรคเพื่อไทยเอาท่อนไม้สีแดงมาท่ากะกาให้เอาหมูเอาหมามาผาแดงพันโยนไปที่บ้านกะกาให้คือเก่าเฮาน่ะที่พากันไปเป็นเสื้อแดงทั้งหลายเนี่ย ประเทศไทยก็จะไม่พ้นบ่วงกรรม เวรกรรมต่างๆที่กระทำกับประเทศไทยก็จะไม่พ้น ซุ่มสสพรรคเพื่อไทยก็สิไปลงพื้นที่หัวคะแนนเขาก็จะมาบอกเขาว่าผมนี่ละลูกน้องทักษิณเจ้ากาคอยเลย พวกเขากาให้ประเทศไทยก็อยู่ในเวียนว่ายใน บ่อบาปกรรม เวรกรรมก็กระยำกับประเทศไทยต่อไปถ้าคนอีสานไม่ตื่น ตอนนี้พี่น้องคนเหมือนประเทศไทยเขาพากันตื่นหมดแล้วเหลือแต่ซุ่มเฮา นะมีแต่ประเทศบางพื้นที่ของเฮาเท่านั้นที่กาให้เพราะฉะนั้นกะอนาคตของประเทศไทยเนี่ยฝากไว้ในมือคนอีสาน ถ้าพวกเรายังไม่พากันตื่นถ้าพวกเรายังไม่ยอมรับรู้ความจริงยังหลงไหลข้างไทยพรรคเพื่อไทยหลงไหลข้างไทยท่านทักษิณต่อไปประเทศไทยไม่มีวันหมดเวร ฝากไว้แค่นี้แหละครับ
อืมแต่ ตอนนี้ประเทศไทยเหมือนเวรกรรมอะฮะดร.พามครับนอกจากเราจะมีเวรกับพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยพรรคประชาชนที่หลายๆคนตั้งความหวังว่าน่าจะเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่จะมาทำให้ประเทศไทยเราเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่นับวันพรรคประชาชนก็แสดงสันดานอะไรบางอย่างหลายต่อหลายเรื่องล่าสุดก็แสดงสันดานคือจะให้โรงพยาบาลรับทหารเขมรกับคนเขมรเข้ามารักษาตัว ดร.พามรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้างอะครับ
ก็อย่างที่เรียนครับพี่นุว่ากัมพูชาใช้แผน โลกมาล้อมไทยเพราะว่าสู้ตรงๆไม่ได้เขาต้องใช้โลกมากดดัน การกดดันจากทางโลกเนี่ยเขาต้องเริ่มจากเบาไปหาหนักครับพี่นุ ขั้นสูงสุดก็คือใช้กองกำลังสหประชาชาติพวกเบเล่ฟ้าเข้ามายึดเลยถ้าไม่ยอมรบถ้าไม่ยอมทำตามใจฝ่ายอเมริกาที่ผ่านมาเขาก็บังคับแบบนี้
อืม
แต่ว่าก่อนที่ถึงจุดนั้นน่ะเขาจะใช้มาตรการที่เรียกว่ามาตรการสิทธิมนุษยชน มาตรการมนุษยธรรม นะครับเขาก็จะหาข้ออ้างขึ้นมาเพื่อบังคับ หาข้ออ้างต่างๆนะว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนละเมิดมนุษยธรรมต่างๆนานามาบังคับเห็นไหมครับกัมพูชาถึงได้หน้าด้านมาเรียกร้องเราว่าโรงพยาบาลของไทยนะต้องเปิดให้บริการคนกัมพูชาซึ่งต้องบอกนะ มันไม่เหลือโรงพยาบาลอะไรไปรักษาคุณแล้วพวกคุณนั่นแหละยิงระเบิดมาทำลายมันไปแล้วโรงพยาบาลของเราที่กันทรลักษณ์โรงพยาบาลรพสตของเรามากมายถูกทำลายไป โชคดีแค่ไหนที่ไม่มีหมอไม่มีพยาบาลคนไหนเสียชีวิต ใช่ไหมล่ะคุณจะมาเรียกร้องให้รักษาอะไรคุณทำลายที่รักษาไปแล้ว แล้วพวกเราคนไทยนี่หลายร้อยคนนะที่ได้รับบาดเจ็บพี่นุ คนที่เขาต้องพลัดบ้านพลัดถิ่นนี่เป็นแสนกว่าเห็นไหมล่ะคนไปชุมนุมกันอย่างนั้นเนี่ย เกิดได้ง่ายมากครับโรคติดต่อโรคอะไรต่างๆนานา ภาวะต่างๆที่มันไม่ดีกับสุขภาพเห็นไหมโรงพยาบาลของไทยมันมีอยู่แค่นั้นลำพังเราดูแลคนของเรากันเองนี่แค่แสนกว่าเนี่ยมันก็สาหัสกับหมอพยาบาลของเราอยู่แล้วแล้วคุณจะมาอะไร นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าพอพวกกัมพูชาอ้างเห็นไหมครับเขาเริ่มแถลงเชิญท่านทูตมาแล้วก็คุณมาลีก็เริ่มพูดเรื่องมนุษยธรรมกลายเป็นว่าพรรคก้าวไกลซึ่งผมเองก็สงสัยว่าหนึ่งพรรคก้าวไกลก็คือลูกน้องของท่านทักษิณสองคือพรรคก้าวไกลก็เป็นเครื่องมือเครื่องไม้ของอเมริกาในการเข้ามาครอบงำประเทศเราก้าวไกลออกมาแสดงตัวทันทีเรียกร้องเสนอหน้าออกมาพูดเรื่องมนุษยธรรมไม่รู้เห็นไหมครับ เขาออกมาพูดเลยนะครับพวกก้าวไกลบอกว่าเราต้องไปรักษาเราต้องไปต่างๆนานาเพื่อไปรักษากัมพูชา ต้องบอกเลยนะครับว่าเรารักษาอยู่แล้วครับหมอพยาบาลทุกคนนะแม้แต่ในสงครามไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารฝ่ายไหนฝ่ายศัตรูก็ช่างเขารักษาให้ครับเพียงแต่ว่าถ้าอยู่ในสภาวะสงครามแบบนี้ตอนนี้นะถ้าหมอพยาบาลของเราเจอทหารกัมพูชาคนไหนกำลังได้รับบาดเจ็บเขารักษาเขาไม่แยกเขาไม่แบ่งแยกนะว่าเป็นทหารฝ่ายไหน แต่สิ่งที่กัมพูชาเรียกร้องจากประเทศไทยคืออะไรครับคือคนทั่วไปชาวบ้านทั่วไปอยากได้ยาอยากจะเข้ามาฉีดน้ำเกลืออยากเข้ามารักษาเบาหวานอยากมาฟอกไตอยากมาต่างๆมากมายอยากจะเข้ามาใช้บริการของประเทศไทยเหมือนเดิม พี่นุครับเพราะว่าของไทยมันง่ายมันถูกนะครับมันมีสวัสดิการดีๆของประเทศไทยให้เขาอยากได้คือตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องบอกเลยนะว่าทหารของคุณเพิ่งมายิงคนของเราเนี่ยจะให้เรามีกระจิตกระใจไปรับชาวบ้านทั่วไปในกัมพูชามารักษาเหรอ เห็นไหมครับแล้วตามกฎหมายของสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเป็นหน้าที่ของประเทศเรานะที่จะต้องดูแลรักษา ประชาชนหรือทหารกัมพูชาที่เราควบคุมไว้ที่อยู่ใน Battlefield พี่นุครับนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าคนไหนถูกจับเราก็จับทหารกัมพูชา10 กว่าคนน่ะเห็นไหมล่ะเราก็ดูแลเราก็ให้ข้าวให้น้ำป่วยไข้เราก็รักษาแต่ว่าไอ้คำมนุษยชนนี่ไม่สามารถเอามาอ้างได้ว่าคนกัมพูชาจะแห่มารับการรักษาในประเทศไทยทั้งหมดนะ มันไม่ใช่เรื่องนะมันคนละเรื่องเดียวกันเอาง่ายๆครับท่านสสก้าวไกลพวกคุณเนี่ยเป็นคนสำคัญทั้งหลายเนี่ยคุณลองไปในยุโรปสิไปสวิตเซอร์แลนด์ไปฝรั่งเศสอังกฤษสิถ้าคุณไม่ใช่ citizen เขาถ้าคุณไม่ได้เสียภาษีอะไรให้เขาคุณอย่าหวังว่าคุณจะได้รับการรักษาจากโรงพยาบาล ที่อเมริกาก็เหมือนกันเขาไม่รักษาให้ นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาใจไม้ไส้ระกำนะนี่ขนาดเขาบอกว่าเขาเป็นสิทธิมนุษยชนเนี่ยบอกเลยสสก้าวไกลคนไหนไปป่วยอยู่นั่นมันไม่รักษาให้นะถ้าไม่จ่ายนะมหาศาลเลยเห็นไหมครับ ที่พวกฝรั่งเขาถือหลักการนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เขาถือหลักการว่าเขาต้องรักษาผลประโยชน์ให้ผู้เสียภาษีของเขาอย่างเต็มที่ ไอ้ยาเหล่านี้ไอ้เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆนานาแม้แต่ค่าอาคารสถานที่ที่พวกเองระเบิดไปน่ะ มันก็มาจากภาษีคนไทย เงินเดือนของคุณหมอคุณพยาบาลคุณเภสัชทั้งหลายก็มาจากภาษีของคนไทย ถามว่าพวกข้าจะต้องจ่ายให้ทำไมให้หมอของพวกข้าซื้อยาซื้อต่างๆไปรักษาไอ้คนที่มายิงเพื่อนบ้านกูเนี่ยยิงประชาชนของกูเนี่ยน่าจะบ้าเหรอใช่ไหมล่ะสสก้าวไกลคิดได้ยังไง ไปอเมริกาก็ไม่มีรักษาคุณหรอกเพราะฉะนั้นคุณจะมาเรียกร้องแบบนี้ได้ยังไงมันน่าละอายนะกินข้าวของคนไทยใช้ภาษีคนไทยดันไปเรียกร้องให้เอาภาษีเราไปรักษาคนอื่น เราไม่ผิดเลยครับเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องนี้ไม่มีความผิดประเทศไทยครับเราได้ทำครบตามกฎบัตรสหประชาชาติทุกประการ นะครับพรรคก้าวไกลไม่ควรมาเบี่ยงเบนประเด็นแล้วก็ไม่ควรเข้ามาแทรกเรื่องนี้นี่มันแปลว่าคุณกำลังคิดร้ายกับประเทศเราคุณรับใช้อเมริกามาแทรกแซงเราคุณกำลังทำแนวรบอีกแนวหนึ่ง กับประเทศไทย
ก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเนี่ยคือ
ครับ
คือไม่อยากจะด่าคำว่าเลวอะฮะแต่มันต้องด่าก่อนหน้านั้นก็มีสสพรรคก้าวไกลออกมาตัวหนึ่งอะฮะจากจังหวัดชลบุรีมันออกมาด่ากองทัพว่าเป็นกองทัพส้นตีน
นี่ต้องจำเป็นต้องจำชื่อครับ
คือ จะพูดยังไง
ชื่อศาสวัตรนุ
อืม
คือผมไม่อยากด่าว่าชลบุรีเขต7นะครับเพราะว่าคนที่ไม่ได้เลือกก็มีมันจะไปเหมารวมชลบุรีเขต7คนบอกไอ้หมอนี่เนี่ยมันเห็นไหมครับนี่คือกระบวนการทำงานของพรรคก้าวไกลเขาต้องการเบรกกองทัพไว้ทำลายกองทัพไว้แล้วก็ทำลายนี่ต่างๆเห็นไหมไอ้ศาสวัตเนี่ยมันคงแค้นนะครับมันคงจุกในหัวใจมันไม่รู้จะทำอะไรมันก็ระบายออกมาด้วยการด่าว่ากองทัพส้นตีนด่าอะไรซึ่งมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยนะมันไม่ได้ทำทหารของเราคนไหนตาย มันไม่ได้ทำให้กองทัพเขาเสียใจหรอกแต่คุณนั่นแหละมันขายขี้หน้าตัวเองมันเผยธาตุแท้มาเลยว่าเวลาที่คนประเทศไทยทั้งประเทศเขารวมใจสามัคคีกัน ต่อให้ไม่ชอบทหารแค่ไหนนะครับตอนนี้นี่สามนิ้วทั้งหลายหายไปเสื้อแดงทั้งหลายหายไปเสื้อเหลืองทั้งหลายหายไปทุกคนรักกองทัพไทยคนไทยกลับมาสามัคคีกัน มันมีแต่ไอ้บ้านี่ไปด่าเขานี่มันเท่ากับทำลายตัวเองไหนนี่นะโง่เองอ่ะ นะครับต้องเอ่ยชื่อมันครับอย่าไปเอ่ยชื่อชลบุรีเขต7ครับประชาชนที่นั่นเขาไม่เกี่ยว มันนั่นแหละไปปลอมไปหลอกเขาไอ้นี่อ่ะ
ก็หวังว่าชาวชลบุรีเขต7นะฮะเลือกตั้งครั้งหน้าอย่าเลือกคนอย่างนี้เข้าไปในสภานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องตำหนิคือต้องด่ากองทัพ กัมพูชาที่มันยิงประชาชน
ใช่
ตอนกองทัพกัมพูชายิงประชาชนยิงพลเมืองยิงโรงพยาบาลไม่เห็นพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาด่าเลย
ใช่
แต่มาด่าทหารคืองงมากคืองงกับมันมาก
ใช่ แล้วมาเรียกร้องให้หมอพยาบาลเราไปรักษาคนของเขาถามว่ามันมีก้าวไกลคนไหนพรรคประชาชนคนไหนไปเรียกร้องไหมโรงพยาบาลกันทรลักษณ์เสียหายไป285ล้านนะพี่นุราคาประเมินออกมาแล้วนะ ถามว่ามีพรรคส้มคนไหนไปเรียกร้องให้กัมพูชามาชดใช้เราไหม มึงทำข้าวของเขาเสียหาย285ล้านมันไม่ยอมจ่ายแถมยังมาเรียกร้องขอยาจากเราขอการรักษาจากเราขอให้หมอพยาบาลเราไปดูแลให้ มันใช่เหรอเห็นไหมล่ะ เนี่ย ซึ่งพวกพรรคประชาชนแทนที่จะเข้าข้างเราดันมาด่าทหารของเราดันเอาใจช่วยคนของเขามากดดันเราเห็นไหมมันไม่สมควรเลยนะเพราะว่ามันพวกนี้มันก็กินภาษีเราด้วยนะ
สุดท้ายแล้วคำถามสุดท้ายจะถามดร.พามนะครับว่า ปัญหาวันนี้เนี่ยเราทุกคนมองเหมือนกันหมดว่าวันนี้เนี่ย ทหารทำอะไรได้ไม่เต็มที่อะฮะเพราะว่ามีรัฐบาลขายชาติเนี่ยคอยปัดแข้งปัดขาคือวันนี้เนี่ยสื่อต่างๆเขาไม่กลัวเขาเปิดเผยไปเลยว่าคุณทักษิณเนี่ยอยู่เบื้องหลังจับมือกับฮุนเซนแล้วก็ทำลายชาติคือมาถึงที่เราไม่ต้องเกรงใจคุณทักษิณอีกแล้วว่าคุณเลวอะฮะนี่พูดแบบตรงๆเลยอะมึงฟ้องกูได้เพราะมึงเลวจริงๆ เราจะยังไงกันต่อไปกับรัฐบาลขายชาติเนี่ยฮะ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของประชาชนแล้วครับพี่นุ นะครับ อย่างที่เรียนแล้วว่าเราเผชิญกับศัตรูภายนอกและศัตรูภายใน ศัตรูภายนอกมันเป็นหน้าที่ของกำลังทางทหารหน่วยราชการทหารตำรวจตชดทหารพรานเขาจัดการไป
อืม
เขาได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าทหารไทยเขา ไม่ทำให้เราผิดหวังเขาทำหน้าที่เขาได้อย่างดีเขาจัดการภัยภายนอกได้ แต่ภัยภายในพี่นุครับศัตรูที่อยู่ภายในไส้ศึกทั้งหลายน่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ของทหารต้องมาจัดการ ถ้าทหารจะมาปฏิวัติใหม่มันก็จะกลับไปย่ำอยู่ที่เก่าเราก็จะไม่ได้อะไรขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการศัตรูภายในเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกเราคนไทย วิธีจัดการศัตรูภายในก็ง่ายๆครับพวกเราต้องตื่น พวกเราต้องรู้เท่าทันว่าใครมันจริงใจกับประเทศไทยใครมันหวังดีแต่ประสงค์ร้ายใครมันมาหลอกล้างสมองเรา พวกเราย่ำอยู่กับนี้ตั้งแต่ปี 2475 เป็นต้นมาครับพี่น้องคนไทยครับ เราย่ำอยู่กับที่กับคำว่าประชาธิปไตยที่มันไม่เคยไปหน้ามาหลัง มันถึงเวลาหรือยังที่พวกเราจะต้องตื่นแล้วนะ ไม่ได้ว่าหรอกถ้าเขาบอกว่าเอาเงินมาซื้อเสียงก็รับไว้ไม่ได้ว่าอะไรแต่มันจำเป็นแล้วไหมที่จะต้องตื่นได้แล้วว่ารับไปก็ไม่จำเป็นต้องกา หรือว่าจะต้องมองหาว่าใครที่มันทำประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้านเมืองอะไรต่างๆนานาไหมนอกจากเอาแต่กระแส นอกจากจะมาเห่อเหิมอะไรขึ้นไปผลสุดท้ายประเทศไทยมันก็อยู่อย่างนี้ ตอนนี้นะเราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับภาคการเมืองเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วตอนนี้นะตีแผ่ออกมาไม่มีอะไรซุกซ่อนอีกแล้วพี่น้องครับว่านักการเมืองไทยนะเขามาทำเพื่อประโยชน์ของเขา เขามาเพื่อจัดการพวกเราจริงๆ คุณทักษิณนะเขามาเพื่อแก้แค้นเขาไม่ได้มาเพื่อแก้ไข ไม่ว่าอะไรที่เขาทำขึ้นมานะเขาจัดการพวกเรา แล้วเขาไม่ได้สนใจอะไรแล้วเขาไม่ต้องเกรงใจแล้วใครจะว่าเขาครอบงำพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเขาไม่สนเขาบุกเข้าไปสั่งได้ทุกคน นะครับนายกรัฐมนตรีที่ปั้นขึ้นมานั่นก็ลูกสาวเขา เอาคุณภูมิธรรมขึ้นมารักษาการเขาก็สั่งไปให้กลายเป็นตัวตลกที่กัวลาลัมเปอร์ เขาไม่ได้มีความ ไม่ต้องกระมิดกระเมี้ยนไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมุ่งร้ายประเทศไทยอย่างเต็มที่ เห็นไหมล่ะ ตอนนี้นะพวกเราคนไทยจำเป็นต้องตื่นแล้วนะ แต่ว่าพวกเราคนไทยก็อย่าได้กังวลใจเกินไปผมมั่นใจว่ายังไงแกก็ไม่รอด บาปกรรมมันก็จะตามทัน มาตรการคดีต่างๆชั้น14คดีต่างๆนานาก็จะโดนเข้าไปสส นักการเมืองรัฐมนตรีทั้งหลายก็จะโดนมาตรา144รัฐธรรมนูญอะไรอีกหลายอย่างครับพี่นุ พวกนี้ไม่รอดหรอก แต่ว่าครั้งต่อไปล่ะการเลือกตั้งครั้งหน้าล่ะ ถ้าพวกเราคนไทยไม่ยอมตื่นถ้าพวกเราคนไทยยังมาเห่อเหิมเข้าไปสมัยหน้ามีคนมาบอกว่าแจก 20,000 ไปเลย ครั้งที่แล้ว10,000 เดียวมันน้อยไปนะถ้าสมัยหน้าคุณธนาธรกลับมาใหม่แล้วก็บอกว่าโอ้ยผมให้หัวละ 3,000 ต่อไป หรือว่ายังไงแจกผ้าอนามัยฟรีตามโรงพยาบาลก็จะพากันเห่อพากันหลงถูกปั่นล้างสมองต่อไป ประเทศไทยมันก็ไม่หมดเวรหมดกรรมนะพี่น้องครับ ประเทศไทยมันจะไม่หลุดพ้นออกไปได้นะเราอย่าไปโทษใครนะทหารเขาก็ทำหน้าที่ของเขาในการปกป้องเราจากข้างนอกได้ แต่ข้างในอ่ะ คุณทักษิณเป็นใครก็แค่มีคนมีเงินนะถ้าพวกเราไม่ไปสยบให้แกจะทำอะไรได้คนมีเงินในประเทศไทยตั้งมากตั้งมายไม่เห็นเขามาสร้างความวุ่นวายอะไรแต่คุณทักษิณเข้ามาเนี่ยก็อะไรก็พวกเราคนไทยนี่แหละไปเอาเขาเข้ามา พวกเราคนไทยนี่แหละไปเอาตัวปัญหาเข้ามาพากันมอบอำนาจให้ ถ้าพวกเราคนไทยไม่ยอมสมยอมให้ถ้าพวกเราคนไทยพากันตื่นนะ10คุณทักษิณก็จะทำอะไรได้ต่อให้สมัยหน้าแพทองแท้มาพินทองทาแพทองทานมาพร้อมกัน3พี่น้องก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้ถ้าพวกเราคนไทยไม่สมยอมให้เขามาปกครองเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้คนไทยมีความจำเป็นต้องตื่นให้ได้นะพี่น้องครับไม่มีใครช่วยประเทศไทยได้นะถ้าพวกเราคนไทยไม่ช่วยตัวเองถ้าพวกเราคนไทยไม่ยอมพากันตื่นขึ้นมาครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณดร.พราหมณ์อิศรานะครับที่มาปลุกให้คนไทยหลายๆคนที่ยังหลงเชื่อคุณทักษิณได้ตื่นสักทีนะครับ รักเพื่อไทยได้แต่คุณต้องรักประเทศไทยนะครับเพราะว่าเพื่อไทยมาทำลายประเทศไทยวันนี้ขอบคุณดร.พราหมณ์อิศรานะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับ หน้าที่จัดการข้าศึกภายนอกหน้าที่จัดการทหารกัมพูชาเป็นหน้าที่ของทหารแต่หน้าที่จัดการรัฐบาลคือหน้าที่ของประชาชนเราทุกคนนะครับที่ต้องจัดการกับรัฐบาลขายชาติรัฐบาลที่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติรัฐบาลที่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยให้กับประชาชนและคนไทยนะครับนอกจากแจกเงินหมื่นแล้วก็สุยกัมพูชาและอย่างที่บอกฮะคุณทักษิณเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหานี้ที่ไปพูดที่เนชั่นว่าจะแบ่งทรัพย์สมบัติใต้ทะเลเกาะกูด 50-50 กับกัมพูชามึงแบ่งได้ยังไงอันนี้มันสมบัติของชาติไทย 100% เร็วแท้ๆเลยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จันสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว